สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด เกือบไปแล้วครอบครัวไปส่งลูกคนเล็กที่มอดังลืมอะไรไม่ลืมดันลืมนักศึกษา กลายเป็นไวรัลชวนเอ็นดูเมื่อครอบครัวหนึ่งในตรังกานูของมาเลเซียได้พาลูกชายไปมหาวิทยาลัยแต่ดันเกิดเรื่องขึ้นเมื่อนักศึกษาหนุ่มไม่ได้อยู่ที่รถยนต์ด้วยเรื่องราวดังกล่าวถูกแบ่งปันโดยผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งซึ่งเป็นพี่ชายของอามัดชากีลุกมันที่สามารถสอบเข้ามหาวิทยาลัยนานาชาติอิสลามในเมืองกำบังรัฐปะหังได้สำเร็จเนื่องจากชากีลุกมันเป็นน้องคนสุดท้องของบ้านทางคุณพ่อคุณแม่พี่ชายและพี่สะใภ้ต่างต้องการเดินทางไปส่งเขาอย่างไรก็ตามได้เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดขึ้นเพราะระยะทางระหว่างบ้านกับมหาวิทยาลัยห่างกัน340 กิโลเมตรทางครอบครัวจึงได้แวะจุดพักรถทุกคนใช้เวลาพักผ่อนและไปเข้าห้องน้ำจากนั้นพวกเขาก็กลับไปที่รถเพื่อเดินทางต่อรถทั้งสองคันยังขับต่อไปตามถนนสายหลักจนกระทั่งโทรศัพท์ของแม่ดังขึ้นหลังจากนั้นทุกคนก็รับรู้ได้ว่าชากีลุกมานไม่ได้อยู่ในรถด้วยชากีลุกมานเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงตื่นตระหนกว่าทุกคนอยู่ไหนทุกคนยังอยู่ที่จุดพักรถใช่ไหมเขาเล่าต่อว่าตอนนั้นเขาลงไปเข้าห้องน้ำเมื่อกลับมาก็พบว่ารถครอบครัวไม่อยู่ที่นั่นอีกต่อไปแล้วซึ่งถือว่ายังโชคดีที่เขาพกโทรศัพท์ติดตัวไปด้วยจึงสามารถติดต่อกับครอบครัวได้เนื่องจากรถของครอบครัวอยู่บนทางหลวงพวกเขาไม่สามารถวนกลับไปรับได้ชากีลุกมานจึงต้องโบกรถและได้พบกับคนขับรถใจดีคนหนึ่งขับรถพาเขาไปส่งยังจุดที่ครอบครัวรออยู่
ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ
ขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณครับ